เติมลมไหมฮะ
เติมก่อนเลยครับ
ขอบคุณครับ อ่า
อะไรเอ่ย
เอ่อสามสิบสี่ครับโอ้โหครับผม
สี่ครับ
สักครู่ครับ สามสิบสี่ เก้า สาม
สามเอ็ด
ครับ เย่
หน้าอะไรครับ
หน้ายี่สิบเก้าครับ
เก้าครับ
<laughs> เอา <laughs> หาไม่เจอ โอเค โอ้ขอบคุณครับ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สามเอ็ด
นี่
เก้าครับ
ขอบคุณมากครับ แหม โอเค พี่เข้าใจดีจัง เอ้ย อืม หนึ่งไก่ไก่ สามสี่สองแปดกรุงเทพ